สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้ขอมาเป็น ภารกิจพิเศษอีกหนึ่งภารกิจนะครับเนื่องจากว่ามีพี่ๆน้องๆเนี่ยสอบถามกันมาเยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เลี้ยงพวกไม้ด่างนะครับซึ่งที่ลักษณะที่ใบเนี่ยด่างจัดๆนะครับเช่นพวกบอนกระดาษเอยพวกหูช้างด่างเอยอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับคือแน่นอนว่าส่วนมากเลยเนี่ย เวลาเราเลี้ยงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะประสบปัญหาก็คือใบของเขาเนี่ย นะครับ ใบของเขาเนี่ยจะช้ำน้ำหรือไม่ว่าใบของเขาก็จะไหม้ เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้เริ่มเหี่ยวนิดนึง นะครับ ก็จะจะประสบปัญหาเนี่ยเยอะมากนะครับ นะฮะยิ่งด่างจัดๆด่างขาวๆเนี่ยนะครับเป็นเผือกเนี่ยส่วนมากก็จะจะ อ่า เกิดปัญหาเนี้ยนะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของไม้ที่ที่ขาวเผือกซึ่งในใบของเขาเนี่ยจะไม่มีคลอโรฟิลล์นะครับก็จะทำให้ ใบ ตรงไหนที่ด่างที่ขาวจัดหรือว่าเหลืองจัดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะช้ำน้ำได้หรือว่าใบจะแห้งจะเหี่ยวได้เนี่ย เร็วกว่าใบที่ที่มีเขียวๆเยอะๆอ่าประมาณนี้เขียวเยอะแบบนี้ นะฮะหรือว่าด่างที่ประมาณว่าแต้มนะครับ เพ้นมาแบบนี้เป็นครีมแบบนี้แบบนี้จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้วิธีการในการที่เราจะบำรุงดูแลเขาเนี่ย หรือว่าทำยังไงให้ยืดระยะเวลาของเขานะครับ ให้การด่างของเขาเนี่ยหรือว่าใบที่ขาวใบที่เผือกเนี่ยอยู่ได้นานสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าถึงยังไงเนี่ยเขาก็ต้องร่วงต้องโรยไปตามกาลเวลาของเขาอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นเนี้ยถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย จะสวยมากนะเห็นไหมฮะ แต่ว่าใบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่ามีความขาวเนี่ยเยอะกว่าความความเขียว นะสังเกตดูนะขาวเยอะกว่าเขียวแต่ใบเขาอยู่ได้นานนานอยู่นะฮะเนี่ย จริงๆถ้าเป็นตามหลักเนี่ยใบเขาด่าง หรือว่ามีความขาวมากขนาดนี้นะครับต้นนี้ตามหลักแล้วก็น่าจะอยู่เหลืออยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ใบแต่ตอนนี้คือใบเขายังอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบกับอีกหนึ่งหลอดที่กำลังโผล่ออกมา เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีด้านหนวดมีเคล็ดลับอะไรดีๆหรือเปล่านี่ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันต้นนี้ดูใบเนี้ย ใบนี้ไม่มีเขียวติดมาเลยนะฮะมีอยู่นิดเดียวเนี่ยเนี่ย มีเขียวเท่ามดได้นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยแบบนี้จริงๆถ้าตามหลักนะก็คือน่าจะน่าจะไปแล้ว เออแล้วหลายคนก็เลยถามว่าน้าหนวดมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วผมไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหรอกแต่บังเอิญว่านะครับบังเอิญว่าพอเราเลี้ยงไปเลี้ยงไปกับกับต้นไม้แล้วเนี่ย นะฮะเราก็พยายามสังเกตว่าเอ๊ะ ไอไอใบที่มันมันอยู่ๆปุ๊บเนี่ย มันเหี่ยวมันเฉามันแห้งมันเปื่อยเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะสาเหตุหลักๆของเขาก็คือ มีอยู่สองอย่างหลักๆเลยนะก็คือน้ำกับแดด ที่ทำให้พวกนี้สามารถจะล่วงโรยไปก่อนวัยอันควร นะครับ แดดเนี่ยเราสามารถจะป้องกันได้แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเรา เอาเขาไปอยู่ในที่ร่มหรือว่ามุงสแลนกลางสแลนอะไรพวกนี้ก็สามารถจะช่วยได้ นะครับแล้วน้ำอะไรเพราะเราจำเป็นต้องรดน้ำอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมมีอย่างหนึ่งที่ที่เหมือนกับว่าเออเราลองทำดูเสร็จแล้วเนี่ยเอ้ยมันได้ผลนะครับก็เลยนำมาบอกเพื่อนๆนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือ นะครับ อ่าสแลนเนี่ยนะหนวด ใช้สแลนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะ นะครับรับแดดได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกตัวนึงรับได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาตัวไหนกันแน่ <laughs> อ่าแล้วแต่นะเพราะพวกนี้มันเป็นไม้ที่อยู่สามารถจะอยู่ในร่มได้อยู่แล้วนะครับห้าสิบก็ได้เจ็ดสิบก็ได้ นะครับทีนี้เนี่ยหลังจาก เราป้องกันแดดได้แล้วเรื่องของน้ำนะฮะน้ำเนี่ยน้าหนวดคิดว่านะครับเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยเพราะว่าเราป้องกันแดดได้แต่น้ำเรางดให้ต้นเขาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพืชมันต้องกินน้ำใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงพวกนี้แล้วใบมันเปื่อยมันเฉามันมันอะไรประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกเลยถ้าเราเห็นใบไหนที่มันเปื่อยที่มันเฉาเนี่ยนะครับ ให้เราตัดออกสมมุติว่าถ้าเป็น เป็นอ่าหูช้างก่อนดีกว่า ถ้าเป็นหูช้างก็จะตัดประมาณว่า มันไหนต้นไหนดี ต้นนี้เออเออนี่มันประมาณต้นนี้ เนี่ยเรายังอยากเก็บใบเขาไว้อยู่นะเพราะว่าใบเขายัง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 ก้านเขายังแข็งโป๊กอยู่ตรงไหนที่เขาช้ำน้ำเนี่ยก็ให้เราตัดตรงที่อ่าช้ำเนี่ยออกแล้วพวกนี้มันก็จะอยู่ได้นานมันจะไม่ลุกลามนะฮะแต่ถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ยก็จะลุกลามใช่ไหมฮะ อ่าประมาณนี้ ดูต้นตรงนี้ ทางนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ย เราก็จะตัดตรงที่เขาช้ำน้ำออกหรือไม่เราก็จะตัดออกทั้งก้านเลยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่นี่เรายังชอบ ใบเขาอยู่เราก็เลยตัดประมาณนั้นนะครับ อ่าหลังจากที่เราตัดใบเสร็จปุ๊บทีนี้มาที่เรื่องของการรดน้ำเลยการให้น้ำนะอันนี้ผมสังเกต ผมสังเกตเยอะมากเรื่องของการให้น้ำเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญมาก น้าหนวดจะให้น้ำก็คือ หลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกลองดูนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่บอกว่า เหมือนกับเราสังเกตว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ จริงๆแล้วผมจะรดน้ำต้นไม้เนี่ยคือส่วนมากเนี่ยจะรดปกติ ถ้าไม่ตอนเช้าก็คือตอนเย็น นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือ ตอนเช้าเนี่ยผมไม่รด แต่ผมมาลดตอนตอนเย็นตอนเย็นทีเดียวตอนเย็นก็คือเย็นจริงๆเย็นก็คือหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว ลองทำดูนะฮะ วิธีการลดก็คือตอนแรกผมจะลดที่โคนก่อน รดที่โคนต้นแบบนี้ อ่า รดที่โคนต้นก่อนขั้นแรก พอรดที่โคนต้นเสร็จปุ๊บ นะครับหลังจากนั้นเราก็รดเป็นละอองให้ลอยลอยขึ้นให้ลอยสูงๆเลยเออเราลดลอยสูงๆนะครับแล้วให้ละอองเขาตกลงมาที่ต้น นะฮะ เนี่ยลองทำดูนะครับ คือส่วนมากเนี่ยเวลาเรารดน้ำเราประมาณสักช่วงเช้าเนี่ยทุกคนก็จะลดหรือไม่ก็จะลดช่วงเย็นประมาณสัก สี่โมงห้าโมงนะฮะแต่ลองเปลี่ยนมาดูนะฮะลองเปลี่ยนมาลด หลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดิน ก็คือค่ำเลย ลดตอนค่ำ ลองดูนะครับ อันนี้แหละที่น้าหนวดว่ามันสามารถจะช่วยได้เยอะเลยพวกใบขาวๆพวกนี้ถึงไม่ช้ำเนี่ยต้นเล็กต้นเด็กเล็กแดงก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะ เนี่ยใบไม่ช้ำเลยนะครับ สวยมาก ใบจะสวย ก้านจะแข็งมากเลยนะครับ นะฮะลองดูนะครับ ลองเปลี่ยนการรดน้ำของเราดู อันนี้น้าหนวดไม่ได้ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับแต่คิดว่ามันน่าจะช่วยได้นะครับ มันช่วยได้ในระดับหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้วยทั้งอะไรพวกนี้เนี่ยกล้วยแดงอะไรพวกพวกนี้ก็เหมือนกัน นะครับผมจะรดน้ำเนี่ยหลังจากดวงอาทิตย์ตกหมดเลย ฮะเพราะพวกนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเหมือนอากาศร้อนๆแบบเนี้ย อากาศร้อนๆปุ๊บเนี่ยพออากาศร้อนแล้วเราไปรดน้ำ นะถึงแม้ว่า มันจะเป็นช่วงเย็นแล้ว ช่วงเย็นบางทีดวงอาทิตย์ยังไม่ตกแต่ว่าเอออากาศมันมันมันเริ่มเย็นแล้วอ่ะนะ แล้วเราไปรดน้ำเนี่ยนะครับมันจะส่งผลให้ใบเนี่ยสามารถที่จะไหม้ได้ ก็เหมือนกับว่าในร่างกายอุณหภูมิของเขายังมีความร้อนอยู่แล้วเขามาโดนน้ำนะฮะ ก็สามารถจะทำให้ใบของเขาไหม้ ทำให้ใบของเขาช้ำน้ำอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกัน นะครับก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ลองดูนะเผื่อว่ามันสามารถจะช่วยนะฮะ ให้ต้นไม้ของเราเนี่ย ยืดอายุกิ่งก้านของเขาเพราะว่าพวกนี้ไม้ประดับความสวยงามเขาก็อยู่ที่กิ่งที่ก้านที่ใบของเขาเนี่ยแหละถ้ากิ่งก้านใบของเขามันอยู่แป๊บหนึ่งมันช้ำน้ำเหี่ยวแล้วอยู่แป๊บหนึ่งมันแห้งแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีความสวยมีอยู่ใบเดียวอะไรแบบนี้นะแต่ถ้ามันอยู่เป็นพุ่มแบบนี้ทรงฟอร์มแบบนี้ โอ้ผมว่ามันสวยมากนะฮะเพื่อนๆก็ ลองดูแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะช่วยต้นไม้ของเราในการ ยืดอายุของกิ่งก้าน ไม้ประดับของเรา นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับรายการของเรา เราจะนำสิ่งดีๆที่มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันอย่างนี้เป็นประจำนะครับอาก่อนจากการวันนี้ฝากช่องพี่ๆหน่อย ช่องพี่ต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแปลนนะจ๊ะอ่าเข้าไปสามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับช่องพี่ต้อมนี่สาระบันเทิง แน่นมาก คือพูดง่ายๆว่าเป็นช่องที่ นะฮะครบ ครบครันเลยใครอยากได้สาระไปเลยใครอยากได้ความสนุกสนานไปเลยใครอยากได้สัจธรรมชีวิตก็ไปทางช่องนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะฮะ อ่าอีกช่องหนึ่งก็ช่องพี่เอนะครับเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ อยากชมวิธีการ ปลูกพืชผักผลไม้ เกี่ยวกับการเกษตรต่างๆ เชิญได้เลยช่องนี้สาระความรู้อัดแน่นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ช่องพี่น้อย นะครับ น้อยทำสวน อีกหนึ่งช่องที่มีทั้งความรู้สาระพร้อมทั้งบทเพลงเพราะให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เสียงดีมากนะฮะและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นหนวดลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับ สำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ